พี่น้องก็ชอบพี่มากเลยเนี่ย แล้วก็หันมาคุยกับกูแล้วเนี่ยน้องก็ชอบพี่มาก
นานแล้วพี่นานแล้วนะนานเป็นปีเป็นปีแล้วนะ
ก็รู้ไม่อันนั้นน่ะรู้แต่กูแค่งงว่า นี่น้อง มันโทรมาหาเพราะน้องมันชอบกูจริงหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ใช่ไปถ่ายรายการแล้วก็เด็กก็บอกว่า เออชอบที่สุดผู้ชายก็คือพี่แจ๊ด
เอาแล้วมันไปอยู่กับมึงตรงนั้นได้ไงอ่ะ
ถ่ายรายการไง
มึง
ถ่ายรายการแล้วก็เด็กก็บอกว่าชอบที่สุดพี่แจ๊ดผมก็เลยบอกว่าโอ้โหพี่แจ๊ดนี่พี่ชายพี่เลยพี่โทรหาได้
กูจะมึงนั่งชิดเลยนะแต่กูก็ไม่รู้ว่า
ใช่ แล้วถ่ายแล้วเทปได้ on เปล่าไม่ใช่ถ่ายแล้วเทปไม่ on อีกเปล่า
ก็ไม่เคยเห็นหน้านะแต่ก็งงเหมือนกันว่า
เอาไปเลย
ฮะ
เอาไปเลย ไปไหนแล้วเนี่ย
แน่ แน่สายเข้า
ไม่รู้สัญญาณหายหรือกดวางเนี่ยมีสองอย่างเนี่ย
แน่สายเข้า
ฮะ
แน่สายเข้าวะพี่
เล็กดูเลือดเลือดดูเลือด
อืม
โอ้ดูเลือดดูเลือดดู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  ดูดูดู นี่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  หวาน
แซบ แซบไม่มีแซบนะมึงดู
หวาน โอ้ย โอ้ยอันนี้หวานกว่า อ่ะดูอันนี้ ไข่วัวใช่ป่ะอันไหนคือไข่วัวป่ะ นี่ครับบอกตัวเดียวครับตัวเดียวอันเดียวของวัวเนี่ย ใช่ไหม องคชาตวัว องคชาตวัวกับผม องคชาตวัวกับผมนะครับดู อันนี้
พี่เอาให้เลย
พี่เปีย
พี่เอามาให้เลย
มันอันไหนคืออันทัดนะพี่
ตัวนี้แหละพี่
อันนี้นะโหกึบๆเลย
นี่ตัวนี้ก็หายาก
อันนี้คือ
กระบอก
กระบอกวัวคือเหมือนคาง